เรื่องต่างฐานะแต่เท่ากันที่หัวใจโรงเรียนเซนจินตนาคือโรงเรียนเอกชนชื่อดังใจกลางกรุงเทพ มีนักเรียนมากมายที่เดินทางมาจากครอบครัวฐานะดีมีชื่อเสียง และบางส่วนเป็นเด็กทุนที่ตั้งใจเรียนเพราะไม่มีทางเลือกอื่นในชีวิตอลินเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีลูกสาวเจ้าของบริษัทอสังหารายใหญ่ หน้าตาสวยแต่งตัวหรูหราและมีอำนาจในโรงเรียน เพราะใครๆต่างเกรงใจพ่อแม่เธอ ตรงข้ามกับมินเด็กทุนเรียนดีที่เดินทางมาโรงเรียนด้วยรถเมล์ทุกเช้า รองเท้านักเรียนเก่าถุงเท้ามีรอยซ่อมและกล่องข้าวที่แม่เตรียมให้ทุกวันอลินไม่เคยชอบมิน ทั้งที่มินไม่เคยทำอะไรผิด บางที แค่เพราะมินเรียนเก่งทั้งที่ไม่มีเงินจ้างครูพิเศษ บางทีเพราะอาจารย์ชื่นชมมินมากกว่าที่ชมอลิน แม้เธอจะใช้มือถือรุ่นใหม่ที่สุดในห้องวันหนึ่งอลินพูดเสียงดังกลางห้องนี่มันโรงเรียนคนรวยไม่ใช่ที่สำหรับเด็กขอทานนะ ทั้งห้องเงียบ มินก้มหน้าน้ำตาคลอ เธอไม่ตอบโต้แม้แต่คำเดียวเพื่อนๆของอลินหัวเราะ แต่ไม่กล้ามองตามตา เพราะรู้อยู่แก่ใจว่า มินไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ครูประจำชั้นรู้เรื่องแต่ก็เลือกเงียบ เพราะกลัวอิทธิพลของครอบครัวอลิน มีเพียงคุณป้าพานโรงที่เดินเข้าไปถามมินว่า หนูโอเคไหมลูกและมินก็เพียงแค่ยิ้ม แล้วตอบว่า หนูไม่เป็นไรค่ะหนูแค่รู้ว่าคนจนไม่มีสิทธิ์พูดในที่ของคนรวยอลินกลับบ้านพร้อมเสียงชื่นชมจากแม่เรื่อง ความมั่นใจ แต่มินกลับบ้านพร้อมกล่องข้าวเปล่าที่แม่ตั้งใจทำแม่ถามว่ากินหมดไหมลูกและมินก็ตอบพร้อมรอยยิ้ม อร่อยที่สุดเลยค่ะแม่ ต่างกันสุดขั้ว แต่โลกนี้ยังหมุนอยู่ด้วยหัวใจของคนที่ไม่ยอมแพ้และมินกำลังจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ความดีไม่เคยแพ้เพียงแค่ต้องใช้เวลา เรื่องรอยแผลจากคำพูดหลังจากวันนั้น คำพูดของอลินที่ดังก้องกลางห้องเรียนนี่มันโรงเรียนคนรวยไม่ใช่ที่สำหรับเด็กขอทานนะยังคงตามหลอกหลอนในหัวของมินไม่หยุด เธอนั่งเงียบในห้องสมุด หนังสือเปิดอยู่ตรงหน้าแต่สายตาเลื่อนลอยไม่มีแม้แต่ตัวอักษรใดที่เข้าใจ เพื่อนบางคนแอบมองเธอด้วยสายตาเห็นใจ แต่ไม่มีใครกล้าเดินเข้ามาหา เพราะกลัวจะถูกมองว่าเข้าข้างเด็กจนมินเก็บกระเป๋าเดินกลับบ้าน ฝนตกพรำๆเสื้อผ้าชื้นจนเย็นเฉียบ เธอก้าวขึ้นรถเมล์สายประจำแทรกตัวเข้าไปท่ามกลางคนแน่นขนาดในมือมีสมุดเล่มหนึ่งซึ่งมินเขียนระบายความรู้สึกไว้ หน้าแรกเธอเขียนว่า ถ้าความจนคือความผิดหนูคงเป็นคนผิดตั้งแต่เกิดแล้ว ตัดภาพกลับมาที่อลินเธอกลับถึงบ้านหรูหลังใหญ่เปิดประตูเข้าไปไม่มีใครอยู่พ่อแม่ยังติดงานต่างประเทศ เหลือเพียงแม่บ้านที่พูดกับเธอเพียงว่าอาหารอยู่ในตู้เย็นนะคะอลินขึ้นห้องเปิดโทรศัพท์โพสต์รูปในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่าผู้ชนะไม่ต้องอธิบายอะไรกับใคร ยอดไลค์ขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มจริงๆบนใบหน้าเธอเลยสักนิด เธอมองไปที่กรอบรูปบนโต๊ะ เป็นรูปครอบครัวในอดีตที่ทุกคนยังยิ้มพร้อมหน้ากัน แต่ตอนนี้เหลือแค่เธอกับความว่างเปล่าวันรุ่งขึ้น ที่โรงเรียน มินเดินเข้าห้องเรียนบนโต๊ะเธอมีโน้ตแผ่นหนึ่งวางอยู่ เขียนด้วยลายมือไม่รู้ว่าเป็นใคร ว่าอย่าฝันจะมาเทียบฉันคนรวยไปทำความสะอาดห้องน้ำเสด็จทุนมินยืนนิ่งใจชาเธอหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมา แต่ไม่ฉีกทิ้งไม่ร้องไห้เธอแค่พับมันแล้วเก็บไว้ในกระเป๋าครูเดินเข้าห้องและเริ่มต้นคาบเรียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังเลิกเรียน มินเดินไปห้องน้ำหญิง เธอไม่ได้ไปตามคำสั่งในกระดาษแต่ไปเพื่อล้างหน้าตัวเองที่เปื้อนน้ำตาโดยไม่รู้ตัวเธอมองกระจก แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า หนูไม่เก่งที่สุดแต่หนูจะไม่ยอมแพ้กับคำพูดของใครคืนนั้นมินนั่งทำการบ้านจนดึก แม่ของเธอเอาน้ำอุ่นมาให้วางข้างๆเหนื่อยไหมลูก มินเงยหน้าขึ้นและน้ำตาก็ร่วงโดยไม่พูดอะไร แม่รีบเดินมากอดลูกแน่นๆและนั่นคือความอบอุ่น ที่เธอไม่เคยได้จากใครที่โรงเรียนเลย ในมุมหนึ่งของเมืองอลินนั่งกินข้าวคนเดียวโต๊ะยาวหรูหราแต่อาหารเย็นชืดและหัวใจที่ว่างเปล่าเธอเปิดโทรศัพท์อีกครั้งไถหน้าฟีดไปเรื่อยๆจนมาเจอกับโพสต์หนึ่ง เป็นโพสต์ของครูที่แชร์เรียงความของนักเรียนหัวข้อสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ชื่อของคนเขียนคือมินเนื้อหาเพียงสั้นๆแม่ของหนูอาจไม่มีเงินส่งหนูเรียนพิเศษ แต่แม่มีอ้อมกอดที่ทำให้หนูอยากสู้ทุกวันและหนูคิดว่านั่นมีค่ามากกว่าตำราแพงๆอลินนิ่งไปนาน บางอย่างในใจเริ่มไหวและร้าวทีละนิด เธอไม่รู้ว่าทำไมเธอรู้สึก แพ้ ทั้งที่เธอมีทุกอย่างในสายตาคนอื่น เรื่องอำนาจที่ซื้อศักดิ์ศรีไม่ได้หลังจากเหตุการณ์ในห้องเรียนวันนั้นอลินยิ่งไม่พอใจที่มินไม่ยอมแพ้ ยิ่งเห็นมินยังตั้งใจเรียนเดินเข้าห้องอย่างสง่าทุกเช้าหัวใจของอลินยิ่งรุ่มร้อน เธอไม่มีสิทธิ์ยืนข้างฉันไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตามคำพูดนั้นอลินไม่ได้พูดออกมา แต่เก็บไว้ เพื่อเริ่มเกมใหม่ อลินกลับถึงบ้านในคืนนั้น เธอเปิดบทสนทนาในโทรศัพท์กับแม่ คุณแม่คะ หนูรำคาญเด็กทุนคนหนึ่งมากเลยค่ะ ทำให้ภาพลักษณ์ห้องเรียนมันดูไม่สมกับมาตรฐานเลย เสียงปลายสายหัวเราะเบาๆก่อนตอบกลับอย่างนิ่งเฉียบ ถ้าเขาสร้างปัญหาแม่จะคุยกับผู้อำนวยการเองบางที เด็กบางคนอาจไม่เหมาะกับที่นี่จริงๆ วันรุ่งขึ้น ครูใหญ่เรียกมินเข้าพบเป็นการส่วนตัว โต๊ะไม้โอ๊กหรูหราตรงข้ามกับร่างเล็กของเด็กสาวในชุดนักเรียนเรียบง่าย หนูมิน ครูได้รับการติดต่อจากผู้สนับสนุนรายใหญ่ของโรงเรียน พวกเขาตั้งข้อสงสัยว่าเด็กทุนบางคนอาจมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ทำให้ภาพลักษณ์โรงเรียนเสียหาย มินเบิกตากว้าง เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือใครที่อยู่เบื้องหลัง แต่หนูไม่เคยทำอะไรเสียหายหนูตั้งใจเรียนเสมอ ครูใหญ่ถอนหายใจเบาๆ ครูเข้าใจหนูนะลูกแต่บางอย่างมันเกินกว่าที่ครูจะตัดสินใจคนเดียวได้ ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วโรงเรียน ว่าเด็กทุนกำลังจะถูกตัดสิทธิ์บางคนหัวเราะเยาะบางคนแค่เงียบและเสแสร้งไม่รู้ มีเพียงเพื่อนต่างห้องคนหนึ่งชื่อริน ที่แอบมาเตือนมินหลังเลิกเรียนฉันได้ยินอลินคุยกับเพื่อนเธอบอกว่าพ่อแม่เธอจัดการเด็กทุนได้แน่ มินเธอกำลังถูกเล่นงานอยู่จริงๆมินกลับบ้าน น้ำตาคลอแต่ยังไม่ยอมให้แม่เห็นเธอรู้ว่าถ้าแม่รู้ว่าเธอจะถูกไล่ออกเพราะเหตุผลที่ไม่ยุติธรรมแม่จะเสียใจมาก เธอนั่งเขียนจดหมายถึงครูใหญ่ด้วยลายมือที่สั่นไหว หนูอาจไม่มีเงินบริจาคเป็นล้าน แต่หนูมีหัวใจที่รักการเรียนและไม่เคยทำร้ายใคร ถ้าวันหนึ่งหนูต้องออกจากที่นี่หนูขอให้อย่างน้อย ความจริงจะอยู่ในใจครูไม่ใช่สิ่งที่เงินบอกให้เชื่อ ในอีกด้านอลินหัวเราะในวงเพื่อนสนิทเธอมั่นใจว่าชนะและอีกไม่นาน มินจะไม่อยู่ในสายตาเธออีก ในที่สุดก็ไม่มีใครกล้าเทียบชั้นฉันแล้วล่ะ แต่เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เธอกำลังทำคือการทำลายใครบางคนที่มีเพียงความหวังและความดีเป็นเกราะป้องกัน เรื่อง เวลาพิสูจน์หัวใจคนเราจะมีคุณค่าไม่ใช่เพราะเกิดมาบนกองเงิน แต่เพราะเขาไม่ยอมแพ้ในวันที่ไม่มีอะไรเลย ข้อความในหนังสือที่มินอ่านทุกคืนสมัยเธอถูกบีบให้ออกจากโรงเรียน แปด ปีผ่านไป ในห้องสัมมนาของบริษัทด้านนวัตกรรมขนาดใหญ่ผู้คนแต่งตัวดี นั่งประชุมอย่างมีระเบียบบนจอภาพโปรเจคเตอร์ขึ้นชื่อผู้บริหารรุ่นใหม่ยอดเยี่ยมประจำปี ขอเสียงปรบมือให้กับคุณมินตราธรรมรักษ์ หัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์องค์กรที่พาเราเติบโตสูงสุดในรอบสิบปี เสียงปรบมือดังก้อง หญิงสาวรูปร่างเรียบง่ายก้าวขึ้นเวทีด้วยรอยยิ้มที่สงบและมั่นใจ เธอไม่ใช่คนพูดมาก แต่คำพูดของเธอกลับมีพลัง ฉันเคยเป็นคนที่เกือบไม่มีโอกาสได้เรียนจบ แต่เพราะฉันไม่ยอมให้คำพูดของใครมากำหนดอนาคต และฉันเชื่อเสมอว่า ความดีจะพาเรามาถึงจุดนี้ได้ ชีวิตของมินเปลี่ยนไปมาก เธอส่งแม่ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนดูแลท่านอย่างดีที่สุด เธอใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ลืมว่าครั้งหนึ่งเธอเคยนั่งบนรถเมล์เก่าๆและกินข้าวกับน้ำพริกที่แม่ตำให้ อีกฟากของเมือง ในแฟลตโทรมๆหญิงสาวคนหนึ่งนั่งกอดเข่ามองออกนอกหน้าต่างนั่นคืออลินไม่มีแววตาอวดดีไม่มีคำพูดเสียดแทงใครอีก เหลือเพียงความเงียบและความจริงที่เธอไม่เคยกล้ายอมรับทุกอย่างหายไปในพริบตาธุรกิจของพ่ออลินถูกฟ้องล้มละลายแม่ของเธอถูกจับข้อหาฟอกเงินอลินต้องหนีสังคม หยุดเรียนกลางคันไม่มีใครช่วยเหลือ เพื่อนฝูงที่เคยล้อมหน้าต่างหายไปเหมือนไม่เคยรู้จัก เธอสมัครงานหลายที่ไม่มีใครรับเธอเคยใช้เงินซื้อทางลัดแต่ไม่เคยเรียนรู้จะยืนด้วยขาตัวเอง จนวันหนึ่ง เธอเปิดโทรศัพท์เก่าๆเห็นข่าวของมินตราธรรมรักษ์ที่ถูกเชิดชูเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงอลินน้ำตาซึมเด็กคนนั้นที่ฉันเคยบอกว่าไม่มีสิทธิ์ยืนข้างฉันวันนี้เธอยืนอยู่สูงเกินกว่าที่ฉันจะเอื้อมถึงไม่กี่วันต่อมาอลินยืนลังเลอยู่หน้าตึกสำนักงานหรูของบริษัทหนึ่ง เธอหิ้วแฟ้มเอกสารเก่าๆเธอไม่ได้มาขอความช่วยเหลือ เธอมาเพื่อ ขอโทษ เรื่องคำขอโทษที่ไม่เคยได้ยินบางคำแม้อยากพูดก็อาจสายไปและบางคำแม้จะได้ยินก็อาจไม่เคยถูกยอมรับเช้าวันจันทร์ฝนโปรยปรายอลินยืนอยู่หน้าตึกสำนักงานใหญ่ใจกลางเมืองมือถือแฟ้มประวัติสมัครงานในมือ ทั้งเปียกฝนและสั่นไหวหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตหรูหรา วันนี้กลับสวมเสื้อผ้าธรรมดารองเท้าเก่าๆและแววตาเศร้าลึกเธอไม่ได้มาเพื่อขอคืนสิ่งเดิม แต่แค่อยากเริ่มต้นใหม่เธอส่งประวัติให้แผนกบุคคล ก่อนจะถามเสียงเบาคุณมินตรายังทำงานที่นี่อยู่ไหมคะเจ้าหน้าที่มองหน้าเธอ ก่อนจะพยักหน้าเบาๆคุณมินเป็นรองประธานบริษัทค่ะ ประโยคนั้น ทำให้หัวใจอลินแทบหยุดเต้นหญิงสาวคนนั้นคนที่เธอเคยทำร้ายจนต้องออกจากโรงเรียนวันนี้ขึ้นมายืนอยู่จุดที่สูงที่สุดโดยไม่ต้องมีชื่อเสียงของพ่อแม่ค้ำ สามสิบนาทีต่อมาอลินยืนอยู่หน้าห้องทำงานหรู ประตูถูกเปิดออกและมินตราก็เดินออกมา หญิงสาวในชุดสูทเรียบหรู ผมถูกรวบอย่างสุภาพแววตามั่นใจแต่สงบไม่ใช่เด็กสาวเงียบๆคนเดิม ทั้งสองสบตากันช่วงเวลานั้นเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนอลินอยากจะพูดคำว่าขอโทษ แต่มินไม่ให้โอกาสนั้นเลย มินตราเดินผ่านไปเงียบๆก่อนจะหยุดแล้วพูดโดยไม่หันกลับคุณคือคนเดียวที่ทำให้แม่ฉันร้องไห้ทุกคืนและคุณก็คือเหตุผลที่ฉันต้องเลิกเรียนตอนม.ปลายเสียงของมิน แต่มีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ลึกๆคุณอาจลืมแต่ฉันไม่เคยลืมฉันไม่ได้เกลียดคุณ ฉันแค่ไม่ต้องการให้คุณอยู่ในโลกของฉันอีกอลินทรุดนั่งกับพื้นน้ำตาร่วงอย่างควบคุมไม่ได้ขอโทษมินฉันขอโทษจริงๆไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงส้นเท้าที่ค่อยๆห่างออกไป หนึ่งสัปดาห์ต่อมาอลินได้รับจดหมายตอบรับงาน ในตำแหน่งแม่บ้านสำนักงานของบริษัทมินตรา เธอไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ก็ไม่กล้าถามเธอทำงานเงียบๆกวาดพื้นล้างห้องน้ำเช็ดโต๊ะประชุมที่มินตราใช้งานบางวันก็แอบเห็นเธอยืนคุยโทรศัพท์ยิ้มกับแม่ที่บ้าน วันหนึ่งอลินเข้าห้องน้ำหญิง เธอได้ยินเสียงมินตราพูดกับแม่ในห้องข้างใน แม่จ๋าหนูให้อภัยเขาไม่ได้หรอก แต่หนูก็ไม่อยากให้เขาต้องหิวหรือถูกเหยียบย่ำเหมือนที่เขาเคยทำกับเรา บางทีการให้เขามาทำงานตรงนี้ อาจไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือโอกาสสุดท้ายที่เขาจะได้รู้ว่าคนไม่มีอะไรเลยรู้สึกยังไง น้ำตาอลินไหลลงมาจนเปียกเสื้อ เธอไม่รู้ว่าอะไรเจ็บกว่ากันระหว่างไม่ถูกให้อภัยกับได้รับความเมตตาโดยไม่มีวันได้ใกล้ชิดอีกเลยเธอออกจากห้องน้ำอย่างเงียบงัน เดินกลับไปทำงานของเธอเหมือนเดิม แต่คราวนี้เธอก้มหน้ากวาดพื้นด้วยหัวใจที่สะอาดกว่าเดิม ในชีวิตเราบางคนไม่ต้องการคำขอโทษ เขาแค่ต้องการให้เราเข้าใจว่าครั้งหนึ่งเราทำเขาเจ็บแค่ไหนการสำนึกผิดที่แท้จริงไม่ใช่การพูดขอโทษเสียงดัง แต่คือการเปลี่ยนแปลงเงียบๆที่ไม่มีใครรู้ เรื่อง คำสารภาพในคืนสุดท้ายเมื่อวันที่คุณมีทุกอย่างคุณเคยเหยียบฉันจนแทบไม่มีที่ยืน แต่วันนี้ วันที่คุณไม่มีอะไรเลยฉันเลือกจะไม่ทำแบบเดียวกับคุณอลินนั่งอยู่ในห้องพักพนักงานเล็กๆสวมเสื้อผ้าซ้ำๆมือถือปากกาเก่ากับกระดาษหนึ่งแผ่น เธอกำลังเขียนบางอย่าง เธอรู้ว่าตัวเองไม่เหลือเวลาอีกมาก เสียงไอของเธอดังอยู่ในความเงียบ หมอบอกว่าโรคที่ลุกลามเกินจะรักษาแล้ว มันคงเป็นกรรมของฉันใช่ไหม ที่เคยทำคนอื่นเจ็บโดยไม่รู้ตัวอลินเขียนจดหมายด้วยน้ำตา เขียนถึงคนคนหนึ่งที่เธอไม่เคยมีโอกาสพูดตรงๆมินตราเช้าวันรุ่งขึ้นมินตราเดินเข้ามาเห็นซองจดหมายบนโต๊ะของเธอ กระดาษที่มีลายมือหวัดๆเหมือนมือคนสั่นถึงมินตรา จากคนที่คุณไม่อยากเห็นหน้าอีกตลอดชีวิตมินถ้าคุณกำลังอ่านจดหมายนี่แปลว่าฉันอาจไม่อยู่แล้วฉันไม่ได้เขียนมันเพื่อขอให้อภัย เพราะฉันรู้ฉันไม่มีสิทธิ์ได้รับมัน แต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าทุกวันที่ฉันกวาดพื้นล้างห้องน้ำเดินผ่านคุณโดยไม่มีโอกาสพูดอะไร ฉันพูดคำว่าขอโทษกับตัวเองทุกวันวันนั้นที่ฉันทำให้คุณต้องลาออกฉันไม่ได้รู้สึกชนะเลยแต่ทุกวันนี้ฉันแพ้ทุกวันโดยไม่มีใครรู้ ฉันไม่โทษใครนอกจากตัวเองฉันเคยคิดว่าเงินคืออำนาจแต่คุณสอนฉันว่าศักดิ์ศรีของคนไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงิน ขอบคุณที่ให้ฉันอยู่ใต้ร่มเงาของคุณแม้คุณจะไม่พูดแต่ฉันรู้ว่าคุณเลือกเมตตา แทน แก้แค้น สุดท้ายนี้ ฉันขออย่างเดียว ถ้าวันหนึ่งคุณมีลูกอย่าปล่อยให้เขาโตมาเป็นคนแบบฉันเลย จากอลิน คนที่เคยทำคุณร้องไห้ แต่หวังว่าจะทำให้คุณยิ้มได้สักวินาทีหนึ่ง มินตรานั่งเงียบ เธอไม่รู้จะรู้สึกอย่างไรดี ทั้งโกรธเศร้าหรือให้อภัย แต่เธอกลับยกมือขึ้น เช็ดน้ำตาให้กับหญิงสาวที่เธอเคยเกลียดมากที่สุดเพราะความเกลียดอาจทำร้ายเรา แต่การให้อภัยช่วยปลดปล่อยเรางานศพเล็กๆมีเพียงคนไม่กี่คนที่มาร่วมงานศพของอลิน แต่มีหญิงสาวคนหนึ่งที่มายืนอยู่เงียบๆมินตราถือดอกไม้ช่อเล็กๆเธอยืนมองภาพถ่ายเก่าๆบนกรอบรูปของอลินภาพที่ครั้งหนึ่งเธอไม่กล้าแม้แต่จะมอง มินวางดอกไม้แล้วพูดเบาๆฉันไม่เคยลืมสิ่งที่คุณทำแต่ฉันก็จะไม่ลืมสิ่งที่คุณสำนึกเช่นกันหลับให้สบายนะอลิน เราทุกคนเคยทำผิดในชีวิต แต่ไม่ใช่ทุกคนจะยอมรับและสำนึก การให้อภัยไม่ใช่เพื่อใคร แต่มันคือของขวัญให้หัวใจตัวเองอลินจากไปโดยไม่มีคำขอโทษจากปาก แต่มินตราก็ให้อภัยเธอโดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆอดีตเราแก้ไม่ได้ แต่ปัจจุบัน เราเลือกที่จะเป็นคนแบบไหนได้เสมอ